อีกหนึ่งร้านชาบูบุฟเฟ่ในห้างเมกะบางนาที่ต้องบอกเลยนะครับว่าราคาโคตรดีหัวละสามเก้าเก้าเอาบอกเลยแต่ได้เนื้อลายสวยๆแบบนี้เป็ดย่างก็มีปลาแซลมอนก็มานะครับกุ้งจัดเต็มแบบจุกๆแบบนี้กันไปเลยหรือจะติ่มซำก็กินได้ไม่อั้นนะครับกับที่นี่ Mandarin Suki and ติ่มซำนะครับโดยที่นี่ก็จะเป็นร้านฮาลาลด้วยนะถูกใจพี่น้องชาวมุสลิมแน่นอนราคามีอยู่สาม rate นะครับเริ่มต้นเพียงแค่หัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็จะได้จัดเต็มกับติ่มซำหลากหลายเมนูเลยหรือถ้าเป็นฮอตพอตสุกี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่อย่ากระนั้นเลยจัดแบบแพงสุด top สุดก็แค่หัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเองแค่นี้ก็ได้จัดเต็มกับทุกเมนูที่ว่ามาแล้วนะครับเมนูติ่มซำเขานี่หลากหลายมากๆเลยกุ้งนึ่งมะนาวปลานึ่งมะนาวขนมจีบกุ้งนู่นนี่นั่นแซลมอนนึ่งซีอิ๊วเยอะแยะไปหมดนะครับให้ผมสั่งหมดทุกเมนูก็คงไม่ไหวนะเอาแค่คร่าวๆประมาณนี้ก่อนพวกโครงเนื้อตุ๋นขนมจีบขาเป็นน้ำแดงเบาๆไปก่อนเดี๋ยวตัดกำลังนะครับยิ่งพวกเมนูเนื้อนี่หลากหลายเช่นกันนะเนื้อวัว ยู เอส เนื้อวัวนิวซีแลนด์เนื้อวัวออสเตรเลียเนื้อแกะออสเตรเลียหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เฮ้ยทำไมมันมีแต่เมนูต่างประเทศทั้งนั้นเลยวะเนี่ยพวกเนื้อ ribeye พวกเนื้อใบพายสันนอกเนื้อนุ่มอะไรก็มีนะครับแต่จะให้ผมไล่หมดน่าจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะน้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกเพียบเลยนะใครชอบแบบไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับมากินกันสองคนจะสั่งอะไรเยอะแหละครับก็เอาแค่พอกรุบกริบพอประมาณพอเนื้อเขาก็แล่มาเป็นชิ้นยาวๆบางๆอย่างนี้เลยนะครับจุ่มๆคนๆแล้วก็กินนะอื้อหือบอกเลยว่าฟินนะฮะคือต้องบอกว่าเขาทำถึงมากเลยนะครับไม่คิดว่าจะมีชาบูบุฟเฟ่ราคานี้คุณภาพขนาดนี้ให้คุ้มขนาดนี้นะครับมาเปิดอยู่ในห้างเมกะได้นะครับกินแบบสร้างสุสานกุ้งกันไปเลยชุดแรกหมดไปชุดสองก็ต้องตามมานะครับเดี๋ยวขาดตอนจริงๆแล้วเราชอบสองเนื้อนี้นะครับแต่ว่ายังเถียงกันอยู่เลยว่าอันไหนเนื้อ ยู เอส อันไหนเนื้อออสเตรเลียนะครับแต่ไม่เป็นไรคือมันอร่อยทั้งคู่นะสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนมีไอติมกับแตงโมปิดท้ายด้วยนะครับก็แล้วแต่เลือกนะไอติมก็มีหลายรสนะครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าราคาเนี้ยยังไม่รวมเครื่องดื่มนะครับก็เพิ่มอีกหัวละยี่สิบเก้าบาทเช็คบิลมารวมทั้งหมดก็แปดร้อยห้าสิบหกบาทนะครับถือว่าเยี่ยมเลยใครไปเมกะบางนาแล้วยังไม่รู้ว่าจะกินร้านอะไรดีนะครับก็ลองดูร้านนี้แล้วกันนะครับ Mandarin Suki and ติ่มซำอยู่ชั้นบนนะลองดู